ไม่เห็นเหมือนในคลิปเลย
First blood.
เป็นลูกซอง
First blood. First blood. First blood.
แต่สาขาสองเนี่ยพี่ไม่ได้เทสเองนะ กดดันกดดัน โอ้ย ไม่คมเลย ไม่เห็นเหมือนในคลิปเลยอ่ะ โหมีลิงด้วย โอ้ยเกมกระตุก อุ้ย โอ้ยจะตายจะตาย ไม่เห็นเหมือนในคลิปเลย
First blood.
ฮึบ อืม เนี่ยอยู่ไหนอะ อืม อยู่ไหนวะ เราไม่ออกมาเล่นดีๆอ่ะ เล่นลูกซอง
First blood.
เฮ้ย เดี๋ยวบ่ายโมงเดี๋ยวไปบ่ายโมงสร้างห้องไฮไลท์กัน บ่ายโมงเล่นห้องไฮไลท์
First blood.
โอ้รังแกดีกะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยเขาก็ตึงอยู่ ไปไหนไปซ้ายเหรอ ไม่รังแกเด็กหรอก อุ้ย อุ้ย อุ้ยไม่ตายได้ยังไง ทำไมเขาถึงไม่ตายเมื่อกี้เนี่ย อุ้ย ยาไหมเอายาไหม ไปฝั่งนู้นไปฝั่งนู้น เข้าโกดังดีกว่าไป
First blood.
มาเจอผมนี่มีบัตรไหม <laughs> ไม่สร้างให้หรอก มีอยู่ เดี๋ยวไว้สร้างห้องใหญ่ เดี๋ยวมาเล่นไฮไลท์ อะไรเดี๋ยวดาว TikTok บัตรไหม <laughs> ไม่สร้าง มาเจอผมนี่มีบัตรไหม <laughs> ไม่สร้างให้หรอก มีอยู่ เดี๋ยวไว้สร้างห้องใหญ่ เดี๋ยวมาเล่นไฮไลท์ อะไรเดี๋ยวดาว TikTok เดี๋ยวไปเล่นห้องไฮไลท์ เล่นห้องไฮไลท์ <coughs> แต่พี่ไม่เล่นนะ พี่ดู รับสมัครมือสังหารเกียนเหมือนเดิม สร้างห้องใหญ่เลย เออ บ่ายโมงพี่สร้างห้องใหญ่ อุ้ย แตก เฮ้ย อุ้ย อุ้ย ไม่โดนได้ไงวะ เออ
First blood.
แบบไม่สร้างห้องใหญ่บ่ายโมงบ่ายโมงบ่ายโมงเดี๋ยวสร้างห้องไฮไลท์ พี่ไม่เล่นนะ ใครอยากยิงพี่เสียใจด้วย พี่มาหนึ่งหนึ่ง หนึ่งหนึ่งอีกแล้วเหรอ หนึ่งหนึ่งเหรอ งั้น งั้นเอางี้ งั้นพี่หนึ่งหนึ่งอีกเกมหนึ่งแล้วเราไปสร้างห้องไฮไลท์กัน น่าสงสารน้องเขาโดนตบ <laughs> เอ้ย มันเป็นการฝึกฝีมือ ขึ้นมาลานประหารเดี๋ยวนี้วัยรุ่น อุ้ย นั่งยองนั่งยอง อืม
First blood.
เห็นไหมน้องเขาเอาจริงแล้ว รอเสาร์นี้เดี๋ยวศูนย์นี่ เจ็ดศูนย์เลยเหรอ ไม่เชื่อหรอก ไม่เชื่อเราหรอก พี่โดนไปแล้วหนึ่ง เอ่ออาชื่ออะไรนะนวลละอองนี่ชื่อใคร เราชื่ออะไรในเกมนะ เอ่อ เดี๋ยวรู้เพื่อนผม เอาทำไมเล่นไม่เล่นเองทำไมให้เพื่อนเล่นโอ้ย เราเสมอกันอยู่หรือเปล่าใช่ไหม มัน เออมามา
First blood.
เฮ้ย เอ ซี แปดสิบ ใส่ชุดบอทวิ่งทะลุไอวอล ได้หืมใช่เหรอ เฮ้ยใช่เหรอใส่ชุดบอทวิ่งทะลุไอวอลได้ ขี้โกงบ่นี่ ปูบ่นี่ใส่ชุดบอทวิ่งทะลุไอวอลปูบ่นี่ มาซ้ายมาซ้ายมาซ้าย
First blood.
We do it big and we do it however we like. This how it was made for the real. I swear to God that I'm serious. Me and my team, we be ready, we shooting to kill.